ตอนนี้พ่อก็กำลังตัดผมนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2563 นะครับ พ่อก็กำลังตัดผมนะครับ นี่ครับ ตัดผมไปทำงานนะครับ ส่งตำรวจครับ <laughs> ครับ ตัดเองนะครับ ถ้าให้ช่างตัดมันเสียเงินนะครับ เสียเงินเยอะมากครับ
ตัดบ่อยมาก
ครับ ตัดบ่อยมาก 80 ขึ้นครับ
เดินหมุนมา
นี่ครับ ก็กำลังไถๆไปนะครับ ทางนี้ก็เสร็จแล้ว เหลือทางนี้นะครับ ข้างหลัง ไถไปแล้วครับ ครับ เหลือข้างหน้าไว้นิดหน่อย
ไปข้างหลัง
เนี่ยครับ
ข้างหลัง
ข้างหลังก็ได้ไถ
หมดยัง
ข้างหลังก็หมดแล้ว
ร้อนบ่
ร้อน